สวัสดีครับ ต่อนกไปตัวหนึ่ง ต่อที่เตี้ยๆนี่แหละ ถ้ามันไม่เข้าเดี๋ยวก็ย้ายไปเรื่อย ต่อทั้งวันเลยวันนี้ ไปเราชมครับ ถ้าไม่เข้าเดี๋ยวค่อยย้าย ย้ายมาตัวเนี้ยนกเข้าแล้ว แต่เป็นตัวเมียหรือเปล่า พูดเสียงดังไม่ได้แล้วมันได้ยิน โทรศัพท์เราก็เห็นไม่ชัด มันไกลเกิน ลมก็แรงจ้าง โอ้โห รอชมน่าจะเป็นตัวเมีย มันไม่คูเลย มายืนแบบมาเกาะเฉย ขยับถอยไปด้วย ถ้าเป็นตัวเมียจะติดนะครับ ไม่ได้ยินเสียงนกป่าแล้วนะ เงียบหมดเลย แสดงว่าย้ายไปที่หนึ่งแล้วมั้ง นี่เป็นตัวเมียนั่นแหละเกาะอยู่เนี่ย ข้างหลังเรานี่ก็ลองอยู่ตัวนึง ไปแล้ว เสียงดังนะกกเดียว ข้างหลังเราเนี่ย ลองอยู่บนต้นไม้ใกล้บ้านกะว่าจะต่อเดี๋ยวไปต่อที่โน่นดีกว่า ต่อบนกำแพงนู่น ต่อบนกำแพงนู่นดีกว่า แต่ตัง ถ่ายไม่ได้หรอก เพราะว่าไม้ที่นู่นมันดุ มันหาว ไม่ใช่อะไรหรอก มันหาว มันไม่ดีเจ้าของบ้านได้ยิน ไปย้ายที่นู่นดีกว่า โอเค ย้ายมาที่นี่นี่ติดแล้ว อย่างที่ว่านั่นแหละ ถ่ายไม่ได้ เพราะว่าเราต้องแอบซุ่มอยู่ไกล มาเจ้าของบ้านเนี่ยดู เดี๋ยวเอาลงมาก่อน โอเค เอาลงมาแล้วครับ นี่ ย้ายมาสามที่นี่จึงว่าจะได้ตัวนี้ตัวนี้ นี่นกต่อเรา ยังไง โอเค จึงว่าจะได้นี่ตัวหนึ่งย้ายมาสามที่ โอ้ โอเค อย่างงี้ก็ มาดูพเนียดกัน เนี่ยพเนียดนี่ทำเอง โอเค ดี ดี วาย ดี นี่อันที่สองนะเนี่ย ไม่ใช่อันแรก เนี่ย ยังไงก็วันเนี้ย เดี๋ยวไปแกะที่นั่นดีกว่า ให้ดูลายชมลาย ผมดูไม่เป็นหรอก โอเค มาชมลายกันครับ แต่ผมดูไม่เป็นแล้วนะ เนี่ยโชว์ให้ดู ผมเป็นมือใหม่ไง ผมดูไม่เป็นหรอก ดูเป็ก ดูครับ สวยครับ ดูครับ สวยครับ ดูสร้อยคอครับ ขนาดจับนกจับยังไม่เป็นเลย ดูสร้อยคอครับ แต่ผมไม่รู้แล้วนะ ไม่ค่อยรู้เรื่อง เพราะว่าผมมือใหม่ครับ เนี่ยเลี้ยงดี ผมเห็นในคลิปก็บอกว่าเลี้ยงนี่ก็เป็นนกดี ไม่รู้นะ เลี้ยงเป็นแถวอะไรดู ครับ ชมดูครับ สร้อยคอไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ครับ นะครับ ไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ครับ ดูครับ เดินนับหางให้ดูก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เส้น โอเค หางสิบสองเส้น แต่เรื่องหางนี่รู้ ไปครับ สวัสดีครับ